2 1ดี โอเคมือจับโบ โอเคดียิ้มยิ้มให้กล้องหน่อย3 2 1ดีครับ มือไปสิ ดีครับมองกล้องทีนึง ยิ้มสวย มองกล้องพี่หน่อยค่ะ เอามือฝั่งนู้นนะจับซอกคอไว้โอเคหันหน้ามา ดี3 2 1ดี มือไปทางนั้นเอ๊ดีค่ะ มือไว้มือไว้ ดี หนึ่ง
ก็ยายมันมารับไม่ใช่
ดี มือไพ่หลังสี ดีค่ะดี เปิดผมเอามือเปิดผมเออน่ะ มือกล้องมา ดี ลองเอา มือฝั่งโน้นเล่นกับโบ ดี
มันกลัวหนู
หันหน้ามา
อะไรนะ
ยิ้มโอเค สวยสวยสวย มือจับแถวกรอบหน้าสิตึ๊บดี กอดอกอีกทีนึงครับ กอดอกหน่อย กอดอกนิดนึง